สำบายดีพ่อแม่พี่น้องป้องปายสู้ผู้สุคนมื้อนี้มาพบพ้อกันอีกแล้วครับเขยไทยสะใภ้อิสานมีเมนูมานำเสนอพี่น้องเอ้ย ไดเด็ดบ่ครับเด็ดบ่ ผัดปลาไหลครับผัดปลาไหลผัดปลาไหลแบบไทยๆเนาะใส่พริกไทยใส่กระส่ายน้ำ เดี๋ยวพี่น้องเดี๋ยวก่อนเฮาสิไปยาวกัน ถ้า อย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้เพื่อเป็นกำลังใจให้เขยไทยสะใภ้อิสานเนี่ยเด้อพี่น้องเด้อ มามาครับเบาแล้วกับมะยาวไว้ที่นี่แนะนำตัวเรียบร้อยแล้วมะยาวกันเฮา มาเด้อมาฝาดมันไปน้ำกันเด้อพี่น้องเด้อแซ่บๆเลย อืม ผักกับผักแกงกับ ผักสลัดครับบ้านผมเอิ้นผักสลัดเนาะ บ่รู้ว่าต่างถิ่นเขาจะเอิ้นจังไดผมเอิ้นผักสลัดคือเก่า <laughs> มะยาวมะยาวพี่น้องมะยาว ฝนตกมาสองรอบสามรอบแล้วทางตั้งแต่ว่าคือได้กินดอกกระเจียวดีนะพี่น้องเนาะ ดอกเจียว ดอกกระเจียวผักอีหลอกนี่คือจะออกหลายครับเอามาแกงเอ้ยคักขนาด หน่อมงหน่อใหม่นี่ที่เต็มเลยเนาะ หน่อใหญ่ๆเนาะ แกงหวานๆ แกงใส่กันก็ผักอีหลอกไปเลยนะ ครับ ลูกอีสานต้องเห็นนิ้วเป็น อื้อหือธรรมชาติพี่น้อง บรรยากาศหลังช็อป เอาพี่น้องมาที่นี่แล้วมือเราเวียนไปอีกแล้ว กับเวลาหนึ่งโดยการผัดปลาไหล ผัดปลาไหลแบบภาคกลางเป็นผัดเนาะบริเวณภาคอีสานเป็นผัดมาสิต่างกันนะพี่น้องนะ ถ้าถูกใจก็ กดไลค์เด้อพี่น้องเด้อกดไลค์กดแชร์ กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้เขยไทยสะใภ้อีสาน ขอฝากเนื้อฝากตัวไว้แน่จะคนแน่พี่น้อง <laughs> แล้วครับเราเวียนไปอีกแล้วบัดที่นี้ก็สิขอลาตัวลาพี่ลาน้องไปแล้วเด้อพี่น้องเด้อจังคอยพบพ้อกันในคลิปหน้าถ้าคลิปหน้าจะเป็นเมนูอีหยังพี่น้องพี่น้องก็จังคอยรอติดตามกันนะครับเด้อสำหรับมื้อนี้ก็สิขอกล่าวคำว่า สวัสดีครับ